สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านนะฮะวันนี้อยู่ผม MaiGG นะครับทุกคนวันนี้นะฮะเรามาอยู่เกม Minecraft Pixelmon ใน EP ที่ 4 แล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมว่านะคะเราจะมาออกเดินทางเพื่อเก็บเลเวลโปเกมอนแล้วก็ตามหาเศษหินสายฟ้าต่อนะครับทุกคนหลังจากที่ EP ที่แล้วเราพยายามหาแล้วนะแต่มันไม่ได้นะกลับมาเจอแหล่งที่เจอหินพืชเพราะนั้นเราก็เลยคิดว่า มันต้องมีแหล่งที่มันมีหินสายฟ้าบ้างแหละทุกคน ซึ่งตรงนี้เรา mark เอาไว้แล้วนะอย่าอนาคตเราจะเขาเรียกไง กลับมาเก็บหินพืชขายเมื่อเราไม่มีเงินนะตอนนี้เราพอมีบอลพอมีของพอสมควรแล้วเซาน่าจะมีโปเกมอนน่าสนใจอยู่นะอ้าวมีโปเกมอนเซ็นเตอร์ว่ะ มีเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยมีบ้านนี่มีบ้านนี่บ้าน กูรู้ กูรู้ จับได้ไหมเนี่ย จับกูรู้จับกูรู้ของดีเนี่ยตัวเนี้ย เวล55เลยนะทุกคน ถ้าได้เนี่ยโคตรเท่เลย3อุ้ยไม่ได้โอ้โหวันที่ KO ว่ะ อย่างนี้แย่นะอย่างนี้แย่ ถ้าไม่ได้นี่ลำบากอยู่นะทุกคนโกรู้เนี่ย ปุ๊บไป ติดสิติดสิติด ติด ติด เรียบร้อยทุกคนก็ได้โกลุกเวล55แจมอย่างนี้เก็บเวลสบายเดี๋ยวค่อยออกมาทุกคนเดี๋ยวค่อยออกมาได้เวลาเปลี่ยนโปเกมอนบินแล้วโอ้โหแจมครับแจมแจม อูดาบ ขวานเหรอทองไม่ได้จำเป็นนะทุกคนถ้ามีเสียง Discord เข้าต้องขอโทษด้วยนะครับหรือถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนพอดีตอนนี้ ก็เราอัดคลิปในช่วงหัวค่ำนะ มันก็ถ้ามีเสียงอะไรเข้าก็ต้องขอโทษนิดนึงนะครับทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขอตัดแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
1 hour later.
มาครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาเริ่มตีบอสกันดีกว่านะเราตัดมาเราพอดีเจอบอสน่าสนใจนะทุกคน ก็ลองมาตีกันดูว่าจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โกโลกเวล55ไม่รู้ว่ามีท่าอะไรมั่งด้วย โปเกมอนเป็นธาตุมังกร Shadow Ball โอ้โห เฮ้ย Shadow Ball โกโลกตาย ต้องหวังพึ่งกับน้องเต่าแล้ว โอเคมันตีเกาะแตกแล้ว ต้องได้ดี อุ้ยมัน นัสซี่เพิ่มเลือด เรียบร้อย โอ้ของเยอะอย่างนี้แจม มาลองจับนัสซี่กันนะ เรียบร้อยแตกพอแตกแล้วก็ไม่ได้แต่ก็จะได้ของอยู่นะ <coughs> ทุกคนลืมไปเลยว่าเรามีนี่อยู่ กลับมาก่อนกลับมาก่อน นี่ทุกคนเราจะทำให้คอยคิงกลายเป็นกระดอด เรียบร้อยครับคอยคิงเงินฮากาล่าง จงออกมา จงออกโอ้โหใหญ่ไปว่ะเฮ้ย จงออกโอ้ยเขาไม่ได้ปาคอยคิงแล้วเกระดอด เรียบร้อยเราได้เกราดอสแล้วนี่ไงโปเกมอนน้ำที่ขี่ได้หนึ่งตัวเป็นไงโคตรแจ่มมาทุกคน โอเคไปต่อเลยตัดพุ่ม โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะทุกคนนะจริงๆเนี่ยทุกคนที่ทุกคนเห็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นจริงมาสคริปต์ยาวมากนะทุกคนรู้ไหม จริงๆอันนี้คือสคริปต์กับอันนี้คือสคริปต์ยาวมากนะ กว่าจะกลับมาตรงนี้คือแบบสคริปต์ยาว เพราะเราเดินทางมาค่อนข้างไกลเราเปิด map ให้ทุกคนดูนะว่าเราเดินทางมาไกลขนาดไหน ดูนะคน ดู นี่ ดู ดูโอ้โห เราเดินทางเป็นเส้นตรงอะทุกคนมันก็เลยยาวนะแต่เดี๋ยวเราก็จะย้อนกลับไปแล้วก็ไปเริ่มไอ้นี่แหละไปเริ่มค่อยไล่หาเจอจุดเราคงไม่เดินทางยาวขนาดนั้นให้เปิด map ไปเยอะจริงๆตอนนี้เราต้องการแค่แบบโปเกมอนที่มาใช้แบกทีมตอนนี้เราก็ได้โกโลมาแล้วตอนนี้ก็พยายามจะทำให้โปเกมอนของเราวิวัฒนาการไปแต่ละตัวแต่ละตัววิวัฒนาการไปถึงร่างสุดท้ายกันก่อนนะคนแล้วก็เก็บเวลไปเยอะๆมันจะได้แบบ ไง Amazing Amazing กันหน่อย เรียกไง Amazing บ้าอะไรวะจะบ้าหรือเปล่าแล้วก็ จริงๆอันนี้ก็คืออัดหลายหลายวันมากเลยนะกว่าจะกลับมาอัดซ้ำก็คือเหมือน ไอ จริงๆไอช่วงแรกอะช่วงแรกก่อนสคริปต์อะเรามีธุระเราก็ออกไปแล้วก็คราวนี้ก็ไม่มีเวลาได้มาอัดยาวเลยก็เพิ่งจะกลับมาอัดเพิ่มเลยแหละทุกคน แล้วก็ระหว่างที่ยังไม่ได้กลับมาอัดก็มีคนส่ง fan art มาให้นั่นคือ กุญแจมิสเตอร์คีหรือว่าโจเซฟหรือว่าไม้หรือว่าใครก็ตามที่เคยเล่น DRP กับเราเนี่ยเขาวาด fan art ส่งมาให้เรานะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับปิ้งตรงนี้เลยโอเค ต้องขอบคุณมากสำหรับการส่ง fan art มานะครับ แล้วก็นะครับใน EP ก่อนรู้สึกจะมีคนตั้งชื่อโปเกมอนมาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับว่าใครนะ ที่เขาตั้งชื่อโปเกมอนมานะครับ เดี๋ยวเราขอไปแป๊บนึงนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนกลับมาแล้วนะครับ ก็เขาบอกว่าให้ตั้งชื่อตัวที่4ของเราว่ากิ้งก่าไฟตัวที่4ของเราก็คือชาแมนเดอร์นั่นเองทุกคนก็ตั้งชื่อตามที่เขาบอกเลยนะครับ กิ้งก่าไฟโอเคก็ไปวางไปเลย โอเคฮิโตคังเงะจะชื่อว่ากิ้งก่าไฟนะครับทุกคนแล้วใครที่สนใจที่จะตั้งชื่อให้โปเกมอนเราอีกก็สามารถคอมเมนต์ชื่อมาได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ fan art และการตั้งชื่อการเล่นกิจกรรมของเราด้วยนะฮะอีกหน่อยเราจะมีกิจกรรมอะไรมาแจกของก็ต้องดูการติดตามของทุกคนนะครับ โอเค ไปเราเดินทางกันต่อเลยไปฟาร์มเวลไปด้วยเอาว่ามุคุโร่เราเวล23แล้ว เดี๋ยวเรานอนข้ามวันก่อนดีกว่าไป มันต้องนอนข้ามวันก่อนนะครับทุกคน เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาโอเค จริงๆตอนนี้เราก็ยัดของก่อนเพราะของมันเต็มตัวอันนี้ EP นะมุคุโร่ออกไป ได้ท่าอ่ะท่าเดิมปะ วิ่งแรงกว่าว่ะ มาปุ๊บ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  มีอะไรอีกมี EP กี่อันยัดให้มุคุโร่ให้หมดเลยตอนนี้มุคุโร่ก็เวลไป29นะทุกคนนะ เยอะอยู่นะเวลไปตั้ง29แล้ว ตอนนี้มุคุโร่ของเราก็เวลไปตั้ง29แล้วนะคนเวลค่อนข้างไปไกลเลยนะ มาดูกันว่าจะเป็นไงไป ปึ๊บ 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 มาเดินทางเดินทาง เอ้ยสตาร์มี่เหรอวิคิดถึงจังเลยไม่เจอตั้งนานซามิ ใช่ตอนนี้ใน PC เราก็ต้องอัปเดตโปเกมอนใน PC ระหว่าง skip ให้หน่อยนะ โปเกมอน PC ตอนนี้จะมีฟิกิบันนะนี่นะฮะทุกคน ตามนี้เลย อุ้ยไม่มี pickaxe หรอแย่ละ ไม่มี pickaxe ได้ไงวะ พระเจ้าไม่น่าพลาดเลย ไหนดูเซสามารถ craft pickaxe ได้หรือเปล่า basic Minecraft ครับทุกคนมา pickaxe อะไรดีอะ pickaxe
Apum.
อันนี้แร่น้อยเอานี้มาทำ pickaxe ไป มา โอเคไปต่อเลย ตอนนี้ไอ้เครื่อง PC เราเก็บไว้เยอะเพราะว่าอีกหน่อยเราก็จะมีโปรเจกต์พิเศษที่เราเคยบอกกันไว้ตั้งแต่ EP ต้นๆแล้ว อู้อะไรวะเนี่ย โอ้เวล40ชิบหาย ใครไปสู้มึง เวลเยอะเกิน เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นที่เหนือพอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะฉีกออกทางนี้กันบ้างเดี๋ยวทุกคน ฉีกไปทางทิศตะวันออกกันมั่งนะ เฮ้ยแค่นกโง่ๆอย่ามาหาเรื่องกับมูโคโรเซ แต่พูดไปนะเราได้โปรมันแบกมานี่ก็ชิวๆแล้วนะเวล55เราตีเวล40ตัวเมื่อกี้ได้นะ ชิวมากบอกเลย เฮ้ยแต่จริงๆที่เรามาเดินใน jungle เรามีเหตุผลทุกคนเราอยากได้มิว ปัญหาคือตั้งแต่อยู่มาเนี่ยเทพเกิดบ้างยังอะ ฮัลโหลเทพอุ้ย ยาดงกาล่าป่ะ ใช่ในเวอร์ชันใหม่นี่มันดีตรงที่มันมีโปเกมอนจากภาคล่าสุดมาแล้วไงก็คือกาล่าทุกคน โปเกมอนเจอร์นี่ ภาคกาล่าครับเป็นโปเกมอนที่แบบคล้ายๆภาคแรกคือการเอาตัวละครจากทุกภาคมารวมกันไว้ในภาคเดียวทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถไปหาติดตามได้ตามแอปต่างๆนะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราหรอกทุกคนแต่เราชอบโปเกมอนเราก็เลยแนะนำนะทุกคนครับ นั่นแหละโคตรเท่ใช่ปะล่ะ เฮ้ยไม่เกิดเลยฮัลโหล คาปู อะไรไงไม่น่าบ่นเลยครับทุกคนคาปูบูลูเกิดข้างหน้าเลยโปเกมอนในตำนาน Legendary Spawn คาปูบูลูเกิดใน jungle ไหวปะวะ ยังไงก็คือพูดถามว่าไหวปะวะผมบอกให้เลยปะไม่ไหว บอลก็มีแค่นี้แล้วดูคาปูบูลูแม่งโคตรเก่งเลย ใครไปสู้ไหวอะ มีวิธีเดียวครับ มีวิธีเดียวครับคือการ จับมันเลย การต่อสู้อ่ะมันไม่ได้ส่งผลทำให้เราจะจับคาปูบลูได้หรอกนะ มาคาปูบลู ดึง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 ไม่ใช่ละ คาปูบลูมาเถอะบอล33ลูกอะ
Apum.
นายมาอยู่กับเราเถอะ
Pelip.
คาปู
Pelipper.
มันตีเบาอย่างวะ ตีกลับก็ได้มา หนี เลยเหรอ มาอยู่ในโปรบอลเถอะครับปูบลู Shadow Ball
Apum.
One hit เดี๋ยว เกินไปป่ะ คือมัน one hit ตัวเวล5แต่มัน one hit ตัวเวล29ไม่ได้
Metapod.
คืออะไรวะ มาครับปู ครับปู
Metapod.
ครับปูเข้ามา
Metapod.
เป็นเทพที่เราไม่มีบอลจะเอามาจับมัน skill โปเกบอล skill โปเกบอล ถึงจะรู้จะไม่มีหวังแต่ก็จะจับให้ได้ครับอย่างน้อยก็โผล่มาแล้ว บทไม่มีเทพเทพก็เกิด ขับปูมา ตอนนั้นปะ นั้นมาอยู่กับเราขนาดเวลแค่60เอง ข้างหน้าไปโอมทะเลทรายปะ ขับปูบูลู จะดื้อไปทำไม
Corfish core.
นายจะดื้อไปทำไม นายจะดื้อไปทำไม นายจะดื้อไปทำไมเล่าคาปู สุดท้ายแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย อู้อ้า คาปูบูลูลูเราหมดแม็กเลยอะไรวะหน้าข้างหน้านะ
Corfish core.
โอ้หมดมาแล้ว เอาเกลดอไปก่อน โอ้ โอ้คาปูบูลูลูบินได้ไหมเนี่ยอย่าทำตัวเอ้ยบินได้ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันบินได้มันบินได้แต่มันหยุดไม่ได้ นี่คืออะไร คืออะไรอ่ะ โอ้ยมีเรือด้วยตรงนั้นแป๊บนึง นี่คืออะไรครับ วางใต้สมุทรเหรอ แป๊บนึงนะขอขุดก่อน อ๋อท่านอาซิอุสอีกที่หนึ่งเยอะเนาะอาซิอุสเนี่ย มาก่อนแป๊บนึง R C 2อู้ทุกคนวันนี้เราได้ขับปูบูลูลูไปแล้วอะดิ เจ๋งมากอู้แต่บังหน้ามากกันนะเวลาบินเนี่ย ถ่ายไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปชูไม่ถ่ายแล้วปิดคลิปแล้วพอหมดตูดบอลเนี่ย นอน ไม่ได้ยังมีโปเกมอนตัวหนึ่งยังอยู่ข้างในอยู่ปุ๊บวิตื่นเต้นหน่อยทุกคนได้ครับปูมา นอน วิตื่นเต้นมาก ไม่แบบมีการเฟกไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะครับได้แบบสดๆครับ โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วก็จะไปลูกสุดท้าย มันเท่ยังวะคาปูเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูสิ วันนี้เราก็ได้คาปูบลูลูไปแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็จบคลิปได้แบบสวยๆงามๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ EP หน้าจะได้เทพตัวไหนก็มาลุ้นกันเลยดีกว่าทุกคนวันนี้เราดวงดีมากเลยนะครับปูบูลูมาถึงบอลจะหมดก็ตามเถอะแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายว้าว
Binacle.